ครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกับผมนพเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ช่วงโควิด -19 นะครับ ก็ วันนี้มาทำงาน เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนววันนี้มาทำงานเป็นแบบ รับเหมานะครับรับเหมาทำฝ้าเดินสายไฟนะครับ พามาดูหน้างานนะครับเดี๋ยวหลายคนจะ เห็นว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ อัปเดต เรื่องรถยนต์มือสองนะครับเท่าไหร่เพราะว่ามันเดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้นะครับติดล็อกดาวน์นะครับหลายอย่างนะครับ ช่วงนี้มาอยู่บ้านนะครับที่จังหวัดอุดรเนาะครับก็ เปลี่ยนอาชีพนิดนึงนะครับก็เป็นอาชีพเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนนะครับอาชีพเก่าที่เคยทำนะทำฝ้าเดินสายไฟติดตั้งแอร์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับวันนี้เล็กๆน้อยๆเป็นงานฝ้างานใกล้จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพาดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะครับคนขายรถก็ทำฝ้าเหมือนกันนะครับช่วงโควิด -19 ทำทุกอย่างนะครับ ที่ได้เงินได้ทองนะครับไปครับไปชมด้วยกันเลยครับไปเลย นี้โป้ฝ้านะครับโป้ฝ้าหน้าบ้าน มาดูงานฝ้านะครับ งานฝ้าโดยช่างลง ยังบ่เสร็จนะครับ ตอนนี้มาถ่ายให้ดูก่อน ฝ้านี้เสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ สีบ้านนะครับ ความห่างของเสาก็ประมาณ3 เมตรนะครับ ฝ้าหลุม โดยช่างลงนะครับที่จังหวัดอุดรธานี ราคากันเองนะครับ ราคานี้ครับราคานี้ก็จะขึ้นอยู่กับนะครับระยะทางเนาะครับ และวัสดุอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายด้านหน้าให้ดูนะครับ อัปเดตงานฝ้า ห้องเล็กนะครับอันนี้ห้อง3 คูณ 3 เมตรนะครับ ทั้งหลังนี้ ทั้งไฟทั้งฝ้านี่เหมาอยู่ 30,000 นะครับ ราคาเหมาอยู่ 30,000 บาทนะครับแล้วแต่ระยะทางแล้วแต่วัสดุอุปกรณ์นะครับ
นบ นบ
โยงกระเบื้อง
นบ
เมืองเบอร์โทรเนี่ยทางหลังเบอร์โทร ช่างลมรับต่อเติมบ้านทั่วไป 061-874-2894 นะครับ เรียบร้อย ราคาค่าจ้างก็ขึ้นอยู่กับระยะทางและวัสดุอุปกรณ์ความยากลำบากของงานนะครับ คุยกันได้ตามเบอร์โทรเลย พิกัดอยู่จังหวัดอุดรนะครับ อันนี้ฝ้าด้านนอกนี่ยังไม่เสร็จนะครับ ข้างหน้าทำรั้วนะครับ นี่อีกห้องหนึ่ง ถ้าสีไก่เสร็จเราจะไปจับได้สียังไม่แห้งออกมาเลย
นี่นะขูดอันนี้ออกเห็นไหมมันจะไม่ติดกระเบื้องเห็นไหม นี่ขูดร่องนี้ก่อน เออโอ้เก่งจังวะ โอ้เก่งเก่งเก่ง ขูดทางนี้ขูดทางนี้
สวิตช์ไฟ หน้าบ้าน หลังบ้าน หลอดกลาง สีดวงกลาง
ไม่ทำเอง
หลอดกลาง มีสร้างหน่อยมานำนะครับ สร้างหน่อย
ขูดดีๆ เนี่ยเห็นป่ะสีหยดเนี่ยสี เออ เออเก่งจังเลย
หลังนี้ทั้งฝ้าทั้งไฟครับก็ราคาเหมาอยู่ประมาณ เกือบ 40,000 นะครับทั้งไฟด้วยทั้งฝ้าด้วยนะครับ ประมาณ 35,000 นี่แหละครับ
ขูดออกนี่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 เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันเปื้อนอ่ะ เนี่ยมันเปื้อนสีเนี่ยขูดออก นักเรียนที่นอกไปอยากเฮ็ดนะ มาแม่ไปทำนะ ไปได้งานเด็ก แม่ไปทำงาน
ครับผมก็ถ่ายให้ดูนะครับแต่หลายมุมนะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเติมบ้านนะครับ ให้ลูกค้านะครับช่วงโควิดนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ มาทำงานฝ้านะครับทำหลากหลายมากมายหลายอาชีพนะครับมาทำกับ ช่างลมนะครับ งานฝ้าโดยช่างลมนะครับผมก็มาร่วมงานกับช่างลมเนาะ เดินให้ดูอีกรอบนึงครับ ปกติก็รีวิวแต่รถนะครับตอนนี้มารีวิวฝ้าให้ดูนะครับ สวยงาม นะครับถ่ายให้ดูครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับอันนี้มารีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับรีวิวการสร้างบ้านนะครับ ทำบ้าน ทำฝ้าเดินไฟติดตั้งแอร์นะครับ ช่วงโควิด -19 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ